ทีก้า รู้ไหมพี่ชาน่ะ ดูใน TikTok แล้วเขาว่าเหมือนแบบ อยู่ในห้อง 24 ชั่วโมงพี่นิชาเคยลองทำแล้วนะ ในเมือง Toca แต่ในเมืองมิก้าพี่ยังไม่แน่ใจ แต่พี่ก็แบบ <laughs> รู้สึกเหนื่อยๆแล้ว ต้องเป็นใครทำ challenge นะ มีอยู่เขาคนเดียว ตัวเล็กๆใครนะ อย่าบอกนะว่าหนูเหรอคะอ่ะเอาใช่แล้วใช่แล้ว จริงเหรอคะ ต้องหนูเหรอ ใช่แล้วสิโตแล้วเนี่ยทำไมหนูไม่ไปลองทำเองบ้างล่ะ พี่ก็เคยลองนะ โอ้โห อยู่คนเดียวกับเพื่อนน่ะ อย่างเงี้ยมันเป็นคนเดียวหรือ ถ้าหนูว่าคนเดียว แต่พี่อยู่กับเพื่อนน่ะ มันก็ไม่ได้คนเดียวนะคะ เอ้า แต่ก็พี่อยากทำหา อะไร ให้หนูทำหน่อย พี่เห็นหนูเบื่อเบื่อเหนื่อยเหนื่อย วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ซะด้วยละสิ เฮ้ย นั้นหนูไปทำ challenge นี้กันไหมล่ะ แล้วพี่ไปกับหนูไหม ไม่หรอก แล้วพี่พาจักรยานมอเตอร์ไซค์พาไปได้ไหม ไม่หรอก หนูก็ว้าไปเองสิ เอ้ย พี่สงสารจัง นั้นพี่อยากจะให้อาหารให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ ขนมปังก็แล้วกันกับ นมเอา น้ำ <laughs> แค่นี้แหละ แล้วก็เอาอะไรไปอีกนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกโอ๊ยพูด TikTok เยอะไปแล้ว ดู TikTok เยอะไปแล้ว เบื่อ แล้วไปดูใน YouTube ดีกว่า YouTube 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 โอ้ ซอสมะเขือเทศเหรอเนี่ย หรืออะไรไม่รู้ล่ะ เอาไปด้วย คือน้องหิว นี่ของฝากนะ อ่ะ ให้กิน เอาหนูกินไม่เปิดฝาเหรอ ไม่ค่ะ เอานั้นไปเลยนะ พกหาของอะไรไป แล้ว24 ชั่วโมงนะน้องต้องมาเลยนะ ค่อยมาพรุ่งนี้นะ โอ้ย พี่นิชานั้นเนี่ย ไปเองนะ ไปให้ดีๆ โชคดีนะน้องค่ะพี่นิชาไม่รู้รอดหรือเปล่าเนี่ย โห โจรขโมยฉันแน่เลยล่ะ บาปดีกว่า3 2เฮ้ยถึงแล้วอ่ะ โอ้ยกลัวจังเลยอ่ะโอ้ยแต่ทีก้าเป็นเด็กเก่งเด็กฉลาด เป็นเด็กอัจฉริยะนะทีก้าก็ต้องทำอะไรเป็นสิโตแล้วเนาะ4 ขวบและจะ5แล้วเรา นี่ร้านอะไรอ่ะ ดอกไม้เหรอเนี่ย ว้านี่สวยจังไปบอกพี่เขาดีกว่า พี่ค่ะพี่ค่ะใช่ร้านยากับร้านดอกไม้นั่นหรือเปล่าคะใช่ค่ะเด็กน้อย หนูอยากได้เนี่ยถูกมากเลยอ่ะขอหน่อยได้ไหมคะ ขอไม่มีของฟรีนะคะมีแต่ต้องจ่ายตังค่ะหนูมีเด็กมีตังหรือเปล่า มีเครื่องคิดเลขให้ได้นะคะถ้าบวกลบคูณหารไม่เป็นเดี๋ยวใช้เครื่องคิดเลขได้นะคะ เอ้าแต่หนูไม่มีเงินโอ้ยพี่ Nicha นี่ก็ ไม่ซื้อให้เลยเอ้ยไม่เอาเงินให้หนูเลยบ่นอะไรดีกว่านั้น เอาเปล่าค่ะพี่ แล้วจะซื้อเนี่ยมีเงินหรือเปล่าคะไม่มีค่ะเอา ถ้าไม่มีตังก็ซื้อไม่ได้นะคะ ไปวางไปที่เดิมได้เลยนะคะฮะโอ๊ยอะไรอะไรก็ไม่มีของฟรีเลยโอ้15 บาทเอง เฮ้ยกี่โมงแล้วนะเนี่ยดูนาฬิกาไม่ค่อยเป็นนั่นอะไรนะไปดูดีกว่าร้านมือถือโอ้ยมีอะไรที่อยากได้จะได้ซื้อ มือถือลายแกล็กซี่มากแกรกเลย ไม่เอาดีกว่า <laughs> หู เอพอถูฟังไร้สายของฉันเนี่ยเริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วนะ <laughs> ไปถามพี่เขาดีกว่าพี่เขามี AirPods ไหมคะ มีสิครับมีพัดลมมีแอร์เพียบเลยครับไม่ใช่ค่ะหูฟังที่มันเป็นแบบ AirPods บลูทูธใช้จากบลูทูธเป็นแบบหูฟังไร้สายอะค่ะเอาเหรอครับผมแล้วก็แอร์แล้วก็พัดลมอะไรแบบนี้โธ่คุณก็ไม่บอกผมตั้งแต่แรกครับ อยู่ทางนู้นครับเดินไปทางก็ขวามือครับ left หรือ right โอ้ย right มั้ง right ค่ะไม่ใช่ light นี่ ดีกว่า <laughs> แค่นี้แหละที่ต้องการ ขาซื้อ AirPods ได้ไหมคะน้องจะใส่2 อันเลยเหรอครับอ๋อใช่แล้วค่ะ ราคามัน 6,000 บาทครับผม 6,000 บาทโอ้โหแพงอะไรขนาดนั้นคะเล็กๆแค่เนี้ยขาย5 บาทพอไหมคะไม่ได้ครับไม่ได้ครับ แต่หนูไม่มีตังค์หนูมีแค่เหรียญ5 บาทอะ เอากลับไปวางที่เดิมเลยครับน้องก็มี AirPods หูฟังไปแล้วนี่ครับโอ้โห แล้วน้องมีบ้านมีแอร์แบบพัดลมไหมครับมีสิคะพัดลมกำลังจะเสียมีขาพัดลมไหมคะไม่มีครับ ของซื้อของขายครับเอา ไปวางด่วนเลยครับ ถ้าไม่มีตังก็ซื้อไม่ได้นะครับ ถ้ามีตังซื้อได้นะครับ โอ้โหพี่นิชานั่นแหละต้องโทษพี่นิชาคนเดียวให้หนูมาอยู่อย่างนี้คนเดียวแถมก็ไม่ได้พกตังมาให้ด้วยไม่นั้นนะจะซื้อ AirPods ให้พี่นิชาแล้วล่ะ โอ๊ยถ้าปวดฉี่เหรอคะ อ๋อมีห้องน้ำครับทางนี้ครับมีห้องน้ำ แต่หนูยังไม่ปวด อยู่ชั้นไหนเหรอคะ โอ้ชั้นนี้แหละครับ ถ้าปวดปัสสาวะเมื่อไหร่สามารถมาชั้นนี้ได้เลยนะครับ โอเคค่ะโอ้ยน่าเบื่อจังไม่มีอะไรซื้อ ไปซื้อของดีกว่า โอ้ยซื้ออะไรไม่ได้เลยไม่มีตังค์
ปิ้งดึงโอ้มาสักที
อ๋อพ่อคะว้ามาเหรอคะ
ใช่แล้วครับ
โหลูกอมของโปรดชิก้า <laughs> เย้สงสัยต้องฟรีแน่เลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมีอะไรให้รับช่วยหรือเปล่าครับ
พอดีหนูอยากได้ลูกปัดค่ะ
ลูกปัดจะมาน้อยต้อยเลยครับ
ไม่ใช่ค่ะลูกปัดแบบขนมอะค่ะ
อ๋อไม่มีครับ <laughs> เขาเรียกว่าลูกอมนะครับ
อ้าวแต่หนูได้ยินเขาเรียกลูกปัด
ลูกปัดคือที่ร้อยสร้อยอะครับลูกอมก็คือลูกอมครับ
อ๋ออ๋อเหรอหนูงงอะลูกปัดกับลูกอมเพื่อนๆคะเขาเรียกลูกปัดหรือลูกอมช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะคะ
โอ้ยใครๆก็รู้กันใช่ไหมครับลูกปัดกับลูกอมโอ้โหเด็กง่ายๆโอ้ยเด็กคนนี้นี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เลือกตามสบายเลยนะครับ
เย้ โอ้ หนูอยากได้นี้ค่ะพี่
ราคาแค่เพียง10 บาทครับ
ฮะ มันมีราคาด้วยเหรอคะลูกก็ฟรีซะอีก
เอ้าร้านนี้ไม่ฟรีนะครับ
ไม่ตั้งวางด่วนเลยครับวางด่วนเลยครับ แต่ขอชิ้นเดียวนะคะนิดเดียวเองไม่เป็นไรหรอกมั้งคะ
เป็นสิครับคุณทำผิดกฎหมายทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ของซื้อของขายลูกค้าก็ต้องซื้อ
แม่เอ้ยพ่อค้าหรือแม่ค้าก็ต้องขายครับ
อ้าวโหไม่มีอะไรฟรีเหรอเนี่ย
อย่าพูดเยอะวางไว้เลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะไปแล้ว หุยอันนี้น่ากินโอ้ยน่าจะแพงเหมือนกันน่ะ หนึ่งฉันวาร์ปมาแล้วโอ้ยดีจังเลยที่มีเครื่องวาร์ป เพอ อยากย้อนยุคกันเป็น baby โหอันนี้ฉันอยากใส่อ่ะอุ้ยลองใส่ดีกว่าอุ้ยครับอ่ะ อุ้ยนางผมนมผม
นมผมไม่มีนะคะมีแต่นมผงค่ะไม่ใช่นมเส้นผมนะคะ
อ๋อหนูปกติหนูเรียกนมผม นี่โอ้อยากได้จังอยากกลับไปวัยเด็ก <laughs> โหอันนี้ก็อยา ได้ ชุดน่ารักจุง อย่าลืมจ่ายตังค์ด้วยนะคะ ฮะ จ่ายตังค์ โอ๊ยรอก่อน เดี๋ยวค่อยจ่ายตังค์ อันนี้อาจจะฟรีก็ได้ พี่คะขออันนี้ค่ะ กี่บาทเหรอคะ น่าจะฟรีใช่ไหมนะคะ ไม่ใช่นะคะ จริงอ้าวหล่น โอ๊ย ไม่น่าดีล่ะ มัน กี่บาทเหรอคะ200 บาทนะคะ ฮะ200 บาท ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยค่ะ เมือง Toca นะขายถูกกว่านี้ค่ะ กระเป๋าเพียง12 บาท เฮ้ย ไม่มีตังค์เลยถ้ามากับพี่ Nicha คงซื้อได้ทุกอย่างเลยแหละเฮ้ยไปละ กลับบ้านแล้วเบื่อละ ตังค์ไม่มีจะซื้อยังไงเล่า อยากกินยังเลยมาจะไม่รู้ถ้ามากับพี่ Nicha ได้ซื้อมันหลายโหแน่เลย เฮ้ย ยังลืมอีกชั้นหนึ่งแต่ไม่อยากแล้วยังไงก็ต้องแพงอีกอ่ะ เฮ้ย นั่นก็ bye bye ยังไม่ครบ24 ชั่วโมงก็ bye อ่ะ นั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ bye bye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะ bye bye กดกระดิ่งให้ด้วยนะ bye ค่ะ เบื่อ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 ตังค์ก็ไม่มีว้ายพี่ Nicha เนี่ยหาแชร์ได้นั่นเลยให้หนูเนี่ย